สวัสดีครับ ผมนิวนะครับเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ เดี๋ยววันนี้นิวจะมาแนะนำตัวรถนะครับ เป็น Next Gen Ranger นะครับ เป็น XLT รุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน สีดำคันนี้ครับ คันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวดูกันทีละจุดครับ คันนี้เป็นสีดำตัดสีแดงทั้งคันเลยนะครับ คันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ กระจังหน้าอันดับแรกลูกค้าจะเห็นเด่นๆเลยเป็นสีแดงนะครับ เป็นขอบสีแดงตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีดำนะครับโอเค เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ ที่จะมีไฟสิวมาให้ สาม จุดนะครับ ตัวนี้ไฟสิวเนี่ยเราเลือกสีได้ จะมีสีเหลืองกับสีขาว คันนี้เลือกเป็นสีขาวนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีขาว แล้วก็ชุดแต่งอันที่สองเป็นครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำด้านนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูคมเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือชุดหน้าที่แต่งเพิ่มไปแล้วถัดมาชุดด้านข้างนะครับ ใส่เป็นซุ้มล้อหมุดเงินขนาด หก นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นหมุดเงิน เป็นหมุดหลอกไม่ได้เจาะตัวรถของลูกค้านะครับผม และด้านล่างครับตัวล้ออ่าคงคงคอนเซปต์สีดำตัดกับสีแดงครับ คันนี้เป็นแม็กโอเอซิส เป็นลายใบพัดนะครับ เป็นขอบ สิบหก สีดำตัดแดงนะครับ ใส่กับยางเดิมที่มากับตัวรถเลยอ่าสวยๆครับคันนี้ บอกเลย แล้วก็ ด้านข้างของตัวรถเนี่ยเพิ่มสติกเกอร์นะครับ เป็นลายโคนคำว่า Ranger นะครับ เป็น Red Devil นะครับ Red Devil เนี่ยหลายคนถ้าเป็นแฟนบอลจะรู้เลยว่าลูกค้าท่านนี้นะครับเป็นแฟนบอลของทีมไหนนะครับโอเคนี่เลยมาดูทางด้านหลังกันก็จะเป็น สติกเกอร์ของ Red Devil นะครับโอเคนะครับสั่งตัดได้นะครับ ชอบบอลทีม สั่งนิวตัดสติกเกอร์ได้เลยครับนิวตัดให้ได้หมดเลยนะครับ อยากได้แบบไหนนิวจัดการให้นะครับ นี่คือพา ด้านหลังของ XLT เกียร์ออโต้นะครับเอ้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือด้านหลังครับ ฝาโปร่งท้ายมี shape สวยๆแบบนี้ ตัวอักษรคำว่า Ranger ปั๊มไปเลยนะครับ ไม่มีสติกเกอร์อีกแล้วครับ บอกเลยว่ามีมิติและดูดีมากๆนะครับ ฝาท้ายนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็เปิดง่ายด้วย นี่ครับ เปิดมากระบะกว้างนะครับ ใส่พาเลทได้ทั้งอันเลยนะครับ สำหรับสายยกนะครับ สายขนของนะครับ แล้วก็พิเศษของ Next Gen เนี่ยเขาจะมีใบใบบรรทัดให้ บางท่านเนี่ยไปตกปลาเนาะจะมาวัดไซส์ปลาทีหนึ่งก็ไม่ต้องยุ่งยากครับ เอาปลาวางได้เลย วัดไซส์ได้เลยนะครับ เป็นไง Next Gen เราออกแบบมาเพื่อการใช้งานโดยเฉพาะนะครับ คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ขับสนุกขับสบาย แต่งหล่อ แล้วเป็นสีดำเข้มๆดุๆแบบนี้ด้วย แล้วบอกเลยว่ารถรุ่นนี้มีพร้อมส่งมอบทั้งหมดแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อนิวเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สี่ สอง เก้า สอง เก้า นะครับนิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ สวัสดีครับ